โอเค สวัสดีครับ ผมอยู่กับผม HANKSTAMP นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Roblox นะครับ ใน map ที่มีชื่อว่า Roblox Is Unbreakable นะครับ ไปขึ้นภาพให้ดู โอเคนะ มันเป็น map โจโจ้นะครับผม วันนี้อยู่กับไอ โฟโต้นะ ไอใหม่มันตายห่าไปแล้วช่างมัน มาเล่นกับไอโฟโต้นะครับ พูดพร่ำทำเพลงเข้าเกมดีกว่า
ถ้าจะไม่ผิดแบบนี้มันเล่นได้แต่ในคอมไหมพี่
เออเออใช่ใช่เป็น map นี้มันเล่นได้แต่แค่ในคอมนะครับ ในมือถืออดไปก่อน
สงสารคนในมือถือที่เขาอยากเล่นนะพี่
สารเจลายสารเจลายจอน เอาเซิร์ฟเล
<coughs>
ย map ไอ้แค่นี่ มันจะมีคนเรื้อนเยอะนะ
อย่างเช่น
ใครมา ใครใครมาเล่นนี่ต้องระวังนะอย่างเช่นไอ้โฟโต้ไอ้โฟโต้แม่งเรื้อนตัวจริงเลย
ไม่พี่ผมไม่เคยเรียนใครแอดมินนู้พี่เรียน
เออไอแอดมินเกมไม่ใช่นี่คือแม่งเรื้อนจริงนะครับ ใครจะมาเล่น ต้องระวังไว้นะครับ เตือนแล้วนะ แต่ถามว่าไม่เตือน เขาเกมมาแล้ว ซื้อนี่ก่อนเลยห้าพันบาท
อ้าว
มันจะเป็น
นานหน่อยนะพี่
มันจะเป็น map แนวฟาร์มนะครับ แนวฟาร์มแล้วก็ พี วี พี ฟาร์มคือ พี วี พี เนาะ เน้นเป็น combo อะไรประมาณนี้ ไม่กอด เออ จุดเด่นเกมนี้มันมี ulti นะ ulti พวก cutscene แม่ง ทำมาดีนะเกมเนี้ยแต่ติดอย่างเดียวแม่งเรื้อน
สวย จริงพี่จริง
แต่ใครไม่ใครไม่รู้จักคำว่าเรื้อนเนี่ย อาจจะได้ดูในคลิปนี้จะได้รู้เลยว่าเรื้อนเป็นยังไง
<laughs>
เหี้ย ประเด็น
ไงผมตึงแอดมินยังต้อง ก้มกราบผมอะพี่
เฮียที่ไหนได้แอดมินดูคลิปนี่ ไอ้เหี้ยกูโดนแบน
แอดมิน
เรียบร้อย
แอดมินมาดูคลิปปุ๊บเองเรียกเรียกพวกที่แบบเออเกาะแข้งเกาะขาแอดมินแล้วหาเซิร์ฟเข้ามารุมผมเลย
ไอ้เหี้ย ลุมก่อนออก มีมันดูไม่ได้มันเป็นคนไอ้หลังพวกไอ้หลังแอดมิน เข้ามามันก็จะบอกว่าไอไม่เข้าใจภาษาอยู่ แต่ที่รู้มึงโปรโมทให้เกมให้กู
ผม ผมเบื่อผมเบื่อพวกที่แบบเกาะขาแอดมิน ไปด้วยอะพี่แม่งใช้สิทธิ์แอดมินโคตรอันนี้เลยอะ
จริงไอ้เหี้ยแม่งโหน่าเกลียดจริง ขอให้คนดูไม่เข้าใจเราพูดถึงอะไรกัน ไม่ต้องเข้าใจหรอกดีละสำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะครับ คือในเกมเชื่อนี่มันจะมีคนจำพวกหนึ่งนะครับที่จะเกาะแข้งเกาะขาแอดมิน เป็นเบสแอดมินนะครับผม คอยแบบเออรับใช้แล้วมันจะได้ผลประโยชน์ตามมาประมาณนี้ อ่ะ ก็เลยเรียกว่าเป็นพวกเกาะแข้งเกาะขาแอดมินนะครับ คนพวกนี้มันอันตรายมากนะครับ อย่าไปทำให้มันโกรธเชียวไม่งั้นมันจะใช้พลังเหนือผู้เล่นธรรมดาจัดการคุณ โดนมาหลายครอบละ เชี่ย
พี่เราต้องไปหาแบบผีเล่นกันนี่
เฮ้ยไม่คลิปหน้ามาผี
เออคุณดูเป็นล้านนี่
โอ้โหคนดูล้านหนึ่งนี่กู วิ่งแก้ผ้ารอบนครปฐมเลยนะ ขี่รถแบบขี่รถแล้วก็แก้ผ้าเลย เฮียคนดูเยอะขนาดนี้
พอพอถึงจริงพี่ไม่กล้าทำ
มันไม่ถึงหรอกตรงตัวมันไม่ถึงหรอกใครจะมานั่งดูคนปัญญาอ่อนเล่นเกมกันสองคนนี้อ่ะ เอาละครับผมไอ้โฟโต้มันก็มานะไอ้เหี้ยแม่งรอนานชิบหาย โฟโต้อยู่ไหนเนาะ
พี่อยู่ไหน
อยู่ปราก ปรากน้องพี่ก็ดูดูคนสู้กันอยู่
โอ้ยโคตรปลิง
คือการต่อสู้ของลูกผู้ชายนี่หว่าไม่มี stand เชี่ย ไอ้เฮียนี่มันการต่อสู้ของลูกผู้ชายไม่มี stand เนี่ย หน้ากากแวมไพร์กับดาบไหมน้อง เฮ้ย ตัวแล้วชาโดว์เดอะวัว
ผมโคตรปลิงอะพี่จากใจเลย
เฮ้ย ตัวอะไรปัญญาอ่อนนี่ปัญญาอ่อนนี่ เฮ้ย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 ปอโต้เฮ้ยมันมันจะลุมกูจะลุมเฮ้ยอยู่ไปเตะมันอยู่เตะเพื่อนมันมันเจ้ากู
โอ้ สู้ๆพี่สู้
เฮ้ย อย่าเข้ามานะกูมีปืนนะ
ๆผมเชียร์พี่อยู่พี่สแตมสู้ๆพี่
บอกอย่าเข้ามากูมีปืนนะ แล้วกูก็ไม่กลัวที่จะใช้มันด้วย นี่นี่นี่ ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยอ้าวอ้าวอ้าว อ้าว เอาแล้ว ปัญญาอ่อน เฮ้ยโดนเฉย เอาแล้วไงเอากูกูโดนแล้วไง ยิบหายแล้วไง
แล้ว แล้วมันจะ combo ฟรีเป็นไหม
มันไม่คอมโบฟรีหรอก
อุ้ยเป็นว่ะเป็นว่ะเป็นไหม
ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนอะไรปัญญาอ่อน ตากลัวคืนตากลัวคืน เอาเฮ้ยปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน เอาคืนไปเอาคืนไปปัญญาอ่อนนี่จะเป็น cutscene นะครับผมเออเป็น cutscene เนาะเมื่อกี้ที่ผมโดนเพิ่งโดนไป cutscene มันเท่มากเลยนะ แต่เกมที่มันไม่เท่คือเกมแม่งเรื้อน อะไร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 ปัญญาอ่อน สู้กูไอ้ที่อะไร ว้าวเลยว้าวดิ ว้าวดิ อ้าว โฟโต้เลย ว้าวเนี่ย
ขึ้นมา
เหี้ยทำไมมันขึ้นไปไม่ได้น้อง พี่ขึ้นไปไม่ได้โฟโต้
ขึ้นมาเร็วพี่ไปทำอะไรข้างล่าง
หายาแดกเพื่อน เฮ้ยทุยเพื่อนใจน้อง เมาไว้แล้วกู ว้าว you diary
ผมบอ ก
ราวเลยลาว เอาเลยตับแม่ง
โอชิต
มาอีกบอกว่าวะโฟโต้ มาปะ
เอ่อพี่ผมไม่เชื่อผมหรอกว่าผมปิงแปดร้อยกว่า
แปดร้อยกว่าเลย
แดงแป๊ดเลยพี่แดงแป๊ดอะ
ที่ช่วยไปสู่สุคติมา อ่ามันมามามันกลับมา เราต้องเราต้องเตรียมตัวเราต้องเตรียมตัวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวมันจะกลับมาล้างแค้นเลยน้องมันแค้นพี่ เป็นกลับขึ้นด้วยความแค้น พี่อ่ะ พี่รอเลย มันจะมันตรง พี วี พี นะครับตอนเราฟาร์มเวลเสร็จมันจะมันตรง พี วี พี เลย เออมันเป็นเรื่องเป็นเรื่องคนอื่น แล้วไง เราแล้วไง ท้องโบไป
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับ
ไอเรือน
เด็กท้องโบนะครับ
เด็กท้องโบ อะไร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 นี่อะไรอ่ะ ดาวอ่อนปัญญาอ่อนเฮ้ย ไม่ เอาคืนไปเอาคืนไป อะไรเอ้ยกูดิเฮ้ยโดนเฉย อะไรวะ ฮะ ไม่ไม่ อะไรอะไร อู้ไปโดนตัวหลัง sorry sorry เพื่อน sorry ไม่ได้ตั้งใจ
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
พื้นที่มันแคบด้วยนะประเด็น อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรอะไรท้ายโฟไม่เคยแพ้ใครเว้ยท้ายโฟไม่เคยแพ้ใครเว้ย อะไรอะไร
เออ โอ้ยเอาเร็วพี่ นิดเดียวแล้วพี่
มันจะตายมันจะตายพี่น้องมันจะตาย พี่จะตายมันเหมือนกัน อะไรอะไร อุ้ยพี่ไม่ได้ล็อกเป้าเลย หนีไปไหนหนีไปไหน
มาเร็วพี่ อุ้ย
อู้พี่โดนมันดูดเลือดแน่เลย เชี่ยโฟโต้หลบโฟโต้หลบเอ้ยมันเต้นมันเต้นมันเต้นเฮ้ย เฮ้ยพี่ลืมไปพี่กดตีไปแล้ว อย่าอะไรปัญญาอ่อน อู้คุณพี่จะตายน้อง อุ้ยเชี่ยวไป เหี้ยอะไรปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนกระจอกกระจอกทางฟูไม่เคยแพ้ใครเต้นเหี้ยอะไรปัญญาอ่อน
นะ
อะไร กระจอก พี่จะตายวะน้องพี่ต้องรีตัว พี่กลัวพี่กลัวมันพี่กลัวมันพี่กลัวสู้ไม่ได้พี่กลัวสู้ไม่ได้พี่กลัว คอนเทนต์
กำลังเปลี่ยนสไตล์ให้พี่
เป็นสแตนเลยเป็นสแตนกูก็สู้มันไม่ได้ดิ <laughs> มาเปล่าเป็นสแตนกูสู้ไม่ได้ดิกูว่า ไม่เอา
ให้ดีมันเอาให้ดีมันเป็นคนที่แบบเออเล่นคิงกิมสันเก่งแล้วคิงกิมสันมาตบพี่นะ
จอไอ้เหี้ย ทางแก้พี่พี่มีทางแก้อยู่น้อง ไอ้มันมามันกลับมามันกลับมามันกลับมา
เนี่ยพี่
เออมันรอรอที่เดิมเราต้องรอที่เดิม มันจะมาเนียนๆด้วยมันจะมาแล้วมันจะมายิงพี่ก่อนเนี่ยเองเชื่อไหม เองเชื่อไหมเองเชื่อไหมมันจะมายิงพี่ ดูนะดูนะ
อุ้ย
มันจะไปยิงพี่
เฮ้ย
มันแน่นไง พี่อะไรปัญญาอ่อนพี่อะไรปัญญาอ่อน
เฮ้ยไอไอ skin ที่แบบว่าผมพออยากได้อยู่ skin คิงกิมสันที่มันมีอันเนี้ยพี่ที่มันมี อ่าอะไรวะอันนี้ของเทวดาอยู่ข้างบนอ่ะ
อะไรวะ
skin จริงๆสัน
อุ้ย เสาไฟบัง อุ้ยโดนดูดเลือด โอ้มันเต้นเยาะเย้ยเฮ้ย อ้าวเอาแลกแลกกันไปแลกกันไป ลูกใจโลไปแดก อะไร โดนต่อยดิ อะไรเฮ้ยมันกันได้พี่อ่ะ ไอ้โดนดูดเลือดอีกแล้ว พี่โดนคอมโบ เอาคืนไปเอาคืนไป อย่าลายปัญญาอ่อน
เฮ้ยเมื่อกี้พี่เกือบโดนตีไปละ
อย่าลายปัญญาอ่อน เหี้ยอะไรปัญญาอ่อนเหี้ยอะไรท้ายโฟไม่เคยแพ้ใคร เหี้ยอะไรปัญญาอ่อน นี่ ไอ้โลนไอ้โลน ไหน ไอ้โลนจะไปไหน นี่ยิงซ้ำเลยนี่เต้นเหี้ยอะไรปัญญาอ่อน เต้นเลย กระจอกไอ้เหี้ยไอ้กระจอก
เนี่ยพี่ skin เนี่ย นี่แหละ
จะบูมกู เออ skin มันมีเสียงด้วยนะ แม่พี่บอกแล้วซีมูนชนะไม่เชื่อพี่เนาะ
โอ้ แต่พี่บอกกิฟสันชนะเอ๊ะมันจะเลือดออกตายมันไม่ตายว่ะ
บอก บอกตอนไหน เราช่วยมันไหมน้อง เราช่วยมันไปสู่สุคติไหม ช่วยมา <laughs> กูช่วย รี รี restart reset reset ฉันช่วยแกน้องฉันช่วย reset นะเนี่ย
โกเอ็กพีเรียด
มันออกเกมมาแล้วมันมันออกเกมมาแล้ว ไปเป็นเล่น stand ตัวอื่น
สู้กันเองมันกว่าเยอะพี่
สู้กันเองเลย
นี่ไงเดี๋ยวผมก่อนไง
กูปิงเลยกูปิงเลยโอ้โหปิงสี่ร้อย เตะแม่งเลย
เอออย่าอย่าเรียนคนอื่นพี่
อย่าอย่ากูจะเปลี่ยน stand กูไม่กูเฮ้ยมึง อย่า พี่พี่จะเปลี่ยน stand น้อง ช่วยช่วยกันน้องช่วยช่วยกันทำมาหากิน
เดี๋ยวพี่
มึงเจอมึงเจอกินคิดสันพี่น้อง
คิงคิมบงคิงกิมสันอะไรพี่
I am this now ไอ้น้อง
ไอแอมนิดบงไอแอมดิดนาวอะไรพี่
เคยดู The Voice ป่ะน้อง
ที่ผมก็นึกผมก็นึกว่าผมเผลอให้ skin คิงคิมสันนี่ไปถึงกับต้องเดินไปเช็คอะ
มึงห่วงขนาดนั้นเลย
<laughs> พี่เอามาจากไหนครับ
อี
ซื้อมาหรือแหลก
เทรดมาไงน้องพี่ที่บอกอ่ะพี่เทรดมากับชาโดอ่ะเทรดชาโดไป
อ๋อ guys
พร้อมจะตายไปน้อง พี่ไม่มีลูกใจโลด้วยมีแค่คิงคิมสันกากากเฮ้ยมึงจะหนีไปไหนมึงก็ไม่ได้
มาพี่
มึงจะหนีไปไหน
ผมเล่นกลางนะพี่ผมจะหลับตาเล่น
เอาลูกมึงหลับตาใช่ไหมแล้วกูใช้ตีนเล่น เรียบร้อยดินี่กูใช้ตีนเล่นนะเนี่ย
โอ้ยแต่ผมหลับตาเล่นไงพี่
หลับตาเฮียอะไรปัญญาอ่อน หลับตาเฮียอะไรปัญญาอ่อนไม่ให้ลุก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  นี่กันได้อะไร อะไร
โอชิต
อัดเวลา บาลานแล้วต่อยรัวๆเฮ้ย
อะไรพี่ต่อยวงต่อยรัวอะไร
เอ้ยอ้าวอ่านอนาคตไม่ได้พี่อ่านอนาคตไม่ได้อ่านได้แล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย เห็นโฟโต้ใจเย็นเย็น
โอชิตทำไมผมวิ่งไม่ได้
เอามันก็โดนกูดิเล่นทีเผลอ ไปไหน อุ้ย ตรงไหมหรอเก็บสแตนทำไมวะ Myself อะไรวะโดดไปไหนมันจะโดดไปไหน
อ๋อ
อ้าวอย่างงี้ก็สวยดิ ไปไหนไปไหนมึงบ้าไปแล้วเห็นอยู่อ้าวอะไรกูกูกูรู้อนาคต นี่มันย้อนกระจอกไอ้เหี้ย
ที่ผมปลิงผมพิงจนแบบว่าที่แค่ผมใส่ใส่ skill แต่ทีแม่งแหลกเลยอะ
เหี้ยกระจอก อ่านพิมพ์แล้วมองกูวะ เออโฟโต้
ไม่พี่
มองไอพี่ไปตี ไอ ไอเลยนะ โจอะไรนะ เฮ้ยมันมันมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนสแตนด้วยเอาสแตนอะไรมาไม่รู้โฟโต้ ชิบหายละ มันไปเอามันไปเอากลวยพี่เลี้ยน ชิบหายแล้วพี่ยังเป็นคีคิปสันอยู่
ให้ผมช่วยไหมพี่
ช่วยช่วยก่อนให้กูเปลี่ยนสแตนก่อนเนาะ
ได้พี่จัดให้
เออให้กูเปลี่ยนสแตนก่อน พี่อ่ะ Where myself ผมเพล myself ตบได้อะไรกระจอกไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
เอ้ยพี่ผมอันนี้ว่ะผมผมอยากผมอยากเล่นตัวนี้ว่ะ รอแป๊บพี่
โอเคน้อง
ผม
ตอนนี้พี่จะยื้อรอ
ผมเกิด ผมเกิดอยากเล่นตัวนี้ขึ้นมา
พี่จะขึ้นไปข้างบนแล้วพี่จะไป up skill
โอ้พี่แม่งผมคนที่แบบว่างองูสาวไม่เอก อิงลิชซะด้วย โอ้ยสู้ๆพี่
อุ้ย
ผมเชื่อผมเชื่อผมเชื่อไหมพี่
อุ้ยเอ้ยมันมันมันรู้ทัน
ผมเชื่อไหมพี่
ไม่ต้องน้อง ระดับพี่ การมันเองเฮ้ยมันมันเคาน์เตอร์ได้ดีมากเลย แต่มันจะสู้พี่ได้เปล่า กระจอก ขึ้นไป กระจอกไอ้เหี้ย กระจอก ครั้งที่แล้วกูไม่มีสปินไอ้น้องครั้งที่แล้วกูไม่มีสปินกูเลยแพ้มึงไง นี่ อะไรกระจอกไอ้เหี้ย มากี่ทีเฮ้ยมันใส่เสื้อวีโฮมอ่ะโฮมอะไรนะโฮมเรนเดอร์ เหี้ยโฮมเรนเดอร์เหี้ยอะไรปัญญาอ่อน เต้นเลย
นี่พี่ดูตัวที่ผมใช้
เฮ้ย
アリーベ・デルチ。
นี่นี่ นี่ บอกลาโลกซะ
ยังไม่ตายพี่
ตายแล้วน้อง
แม่งเคาน์เตอร์
นี่
เคาน์เตอร์มันมีเป็นว่าเล่นเลยพี่
เออเคาน์เตอร์ ไม่รู้มันจะกดตอนไหนเฮ้ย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 บรู ลามาย ยูส ยูอาร์โซเบรด คุณแย่มาด่าขอโทษเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันมันรู้มือ
ไม่พี่ไม่รู้
อ๋อพวกมันมีคนมาช่วยเหรอ ไอ้นี่ on me go where you are ready ปัญญาอ่อน <laughs> ปัญญาอ่อน พิมพ์เฮียอะไร ยู ซี คุณเห็นไหม โอ้ เพร์ลพิวเพร์ลอะไรว่าอะไรวะ เอาโดนลุม ไป เอลิเฟลอะไรอ่ะ ยี่สิบวิกูดาวกูด เอาโกไม่ใช่กูดไอสัตว์ เอาคลิปนี้มานั่งกูแปลภาษาเลยว่าคลิปนี้มานั่งกูแปลภาษาให้ดูว่า เฮ้ย
อ๋ออะไรนะ
เวลเวลเวลมันห้าห้าเจ็ดเองไม่ใช่
ห้าเจ็ดแล้วห้าวอห้าเจ็ดมันห้าวอ
ห้าเจ็ดแล้วมึงคิดว่ากูไม่ฆ่าเออคิดว่ากูจะไม่ฆ่าเออ
อันตีพี่
ได้น้องพูดขอมาอย่างนี้ จัดมาหนึ่ง อย่าอย่าอย่าเส้นทางนี้พี่เดินเลยน้อง
สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
ทางนี้พี่คลองอันธพาลของเมืองมึงเคยดูเปล่า เอาละครับผมก็จบกันไปแล้วนะ สำหรับ เกม อะไรนะ Roblox Is Unbreakable อะไรนะ เกมมันเรื้อนๆหน่อยนะใครอยากจะมาเล่นก็จะทิ้งชื่อเกมไว้นะครับ แนะนำอย่ามาเลยแอดมินแม่งเรื้อนนะ
คนก็เรียน
ใครชอบ หรือแม่งเรื้อนเยอะใช่ไหมเรื้อนชิบหายเลย เรามาถึงเรานะไม่ใช่ใครเรา เราไม่เรื้อน โฟโต้มีอันตีป่ะเนาะ โฟโต้ โตมีอันตีป่ะเนาะ
ไม่มีว่ะพี่
เหลือเหลือเท่าไหร่เหลือเยอะป่ะ
ไม่ เหลือไม่เยอะ แล้วทำอะไรน่ะ
อันตีสมันนะปิดทิปคิดคลิป
มา
เอาละครับไปกันเถอะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยถ้ากดไลค์กดติดตามครับผม โอเคนะโฟโต้พร้อมนะ เดี๋ยวพี่ไม่ได้อัดคลิปนานแล้วพี่ตื่นเต้นว่ะ โอเคมา สวัสดีครับผมอยู่กับผม HANKSTAMP นะครับวันนี้อยู่กับผมเอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่เขียนสลิปสคริปต์หน้าจอมัน สวัสดีครับผมอยู่กับผม HANKSTAMP นะครับเอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ หนึ่งสองสาม สวัสดีครับเจ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเสียงตะโกนอ่ะ สวัสดีไอ้ไม่เอาไม่เอา ประตูไม่นึง